สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโซนยุโรปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประจำเช้าวันเสาร์ที่ 13 เมษายนกันหน่อยดีกว่า ไปที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ 43 พลีมัธเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไป 1-0 จากมุสตาฟาบันดู นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเลสเตอร์ยังอยู่ที่ 1 มี 88 คะแนนเหมือนเดิมฮะก็มีแต้มเท่ากับอันดับ 2 อย่างอิปสวิชแต่ว่าประตูได้เสียตอนนี้เลสเตอร์ดีกว่า ส่วนพลีมัธก็ขยับมาอยู่อันดับที่ 16 หลังจากเก็บเพิ่มเป็น 48 คะแนน ส่วนโปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์นี้นะฮะมีอีก 11 คู่ ลีดเปิดบ้านเจอแบล็กเบิร์นเบอร์มิงแฮมพบกับโคเวนทรีบริสตอลซิตี้เจอฮัดเดอร์ฟิลด์ฮัลซิตี้เปิดบ้านเจอควีนส์ปาร์คอิปสวิชเจอมิดเดิลสโบรมิลวอลพบคาร์ดิฟซิตี้เพรสตันเจอนอริชซิตี้เชฟเวนเจอกับสโต๊กซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ดสวอนซีพบกับลอตเทอร์แฮมแล้วก็เวสต์บรอมเจอกับซันเดอร์แลนด์ ไปต่อที่ฝั่งสเปนนะลาลิก้านัดที่ 31 เลเวเตสก็เปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโกไป 2-1 เจ้าบ้านได้ประตูจากควนมิรันดาแล้วก็นาบิลเฟคีส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากจอร์เกนสแตนลาเซน ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเลเวเตสตอนนี้อยู่ที่ 7 มี 45 คะแนนส่วนเซลตาบิโกอยู่อันดับที่ 17 มี 28 คะแนน โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์นี้มี 4 คู่นะฮะตอน 1 ทุ่มแอตมาดริดเปิดบ้านเจอคิโลนา3ทุ่ม15ลาโยพบกับเกตาเฟ่5ทุ่มครึ่งมาโยกาเจอเรอัลมาดริดแล้วก็ตอนตี 2กาดิสเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนา ฝั่งเยอรมันนะบุนเดสลีกานัดที่ 29 เอาส์บวกเปิดบ้านเอาชนะอูเนียนเบอร์ลินไป 2-0 จากฟิลิปเทียสแล้วก็สเวนมิเชล ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเอาส์บวกอยู่ที่ 7 มี 39 คะแนนส่วนอูเนียนเบอร์ลินอยู่อันดับที่ 13 มี 29 คะแนน โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์นี้มีด้วยกัน 6 คู่นะฮะ 2 ทุ่มครึ่งก็จะมีบาเยิร์นเจอ FC โคโลนโบคุมพบไฮเดนไฮม์บรูเซียมึนเช่นกลัดบัคเจอดอร์ทมุนด์ไมเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์อาร์บีไลป์ซิกพบโวล์ฟบวกแล้วก็ 5 ทุ่มครึ่งสตุตการ์ดจะเปิดบ้านเจอกับแฟรงก์เฟิร์ต ไปที่ฝั่งอิตาลีนะกัลโชนัดที่ 32 ลาซิโอเปิดบ้านถล่มทีมบ๊วยอย่างซาแลนิตาน่าไป 4-1 ฮะเกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากฟิลิเป้แอนเดอร์สันเหมาไป 2 ที่เหลือมาจากแมทเทียสเวซิโนแล้วก็กูสตาฟอิซักซันส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากรวมทาชูน่า ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยลาซิโออยู่ที่ 7 มี 49 คะแนนส่วนซาแลนิตาน่าก็ใกล้ตกชั้นเต็มทีให้อยู่อันดับที่ 20 มี 15 คะแนนเหมือนเดิม โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์นี้มี 3 คู่ 2 ทุ่มเลเช่เปิดบ้านเจอเอมโปลี 5 ทุ่มโตริโนพบกับยูเวนตุสนะฮะศึกดาร์บี้แมตช์เมืองตูรินเลยนะเนี่ยส่วนตอนตี 1:45 นาทีโบโลญญาจะเปิดบ้านเจอกับมอนซา และไปปิดท้ายกันที่ฝรั่งเศสนะลีกเอิงนัดที่ 29 FC เมตก็เฉือนเอาชนะลองไป 2-1 ทีมเยือนนำไปก่อนจากจุดโทษของฟอเรียนโซโตกาก่อนที่เจ้าบ้านมาแซง2ลูกรวดจากจอสมิคเคาตาเซเหมา 2 ไปเลย ตารางคะแนนล่าสุดลองอยู่ที่ 6 มี 43 คะแนนส่วนเม็ดก็อยู่อันดับที่ 17 มี 26 คะแนน ส่วนโปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์นี้มี 2 คู่ 4 ทุ่มสตาร์บุกเปิดบ้านเจอแรงแล้วก็ตี 2แลนพบกับทางตูลูส